วันนี้ณบริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร มีคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป เดินทางไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี <coughs> ขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน หลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้าย ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามแถลงการสำนักพระราชวัง และอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัด ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาทิ ผู้บัญชาการทหารบกและคณะ ผู้บัญชาการทหารเรือและคณะ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะ รองผู้บัญชาการทหารอากาศและคณะ รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และคณะ คณะเจ้าหน้าที่งานเภสัชกรรมและเวชภัณฑ์กลาง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ประธานศาลฎีกา ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม พนักงานและเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรม ประธานศาลรัฐธรรมนูญและคณะ คณบดีวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และคณะแพทย์พยาบาลบุคลากร ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ <coughs> ประธานศาลปกครองสูงสุด และคณะผู้พิพากษาศาลปกครองสูงสุด ทางนี้ทางสำนักพระราชวังได้จัดสถานที่ลงนามถวายพระพรไว้สามแห่ง คือบริเวณชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ณ ห้องรับรองสอง ชั้นสอง อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร และที่อาคารสำนักงานหนึ่ง ชั้นหนึ่ง พระตำหนักจักรีบงกช อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที